องเอาแบบเอาบ้านแบบพยายามคุยกันภาษาเพื่อนอะว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงแต่ด้าไม่รู้ว่า ตอนนั้นน่ะด้าเอาง่ายๆด้าเข้าใจว่าเพื่อนน่ะมีเจ้าหนี้แค่คนเดียวเพื่อนก็บอกด้าบอกว่า กำลัง เหมือนคนเนี้ยช่วยเหลือนะโอเคไอ้ปัญหาหนี้ที่มันเยอะๆเนี่ยก็เริ่มที่จะคลี่คลายในมุมของด้าด้ารับรู้แบบนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมวันนั้นน่ะด้าถึงมั่นใจ แล้วก็ออกมาปกป้องออกมาปกป้องเพื่อน รู้จักนานามาเกือบ30 ปีต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเพื่อนพูดอะไรอะทุกคนเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันมาแบบเกือบ30 ปีอะเพื่อนพูดอะไรเราเชื่อ นานาแบบ อยู่ทุกเหตุการณ์นึกออกปะตั้งแต่วันทำงานเป็นดีเจใหม่ๆด้าแต่งงานนานาก็ไปร่วมงานแต่ง เวลาด้ามีปัญหา ตอนที่จะหย่านานาก็อยู่เป็นเพื่อนด้าผ่านชีวิตมาด้วยกันเยอะมันทำให้เราอะเชื่อใจในสิ่งที่เพื่อนพูดกับเราพอจบจากรายการแฉกระแสมันตีกลับได้เยอะมากว่าด้าปกป้องเพื่อนเหมือนแซะเยอะยอมรับว่าก็ไม่สบายใจจนกระทั่งวันนั้นเนี่ยก็ได้มีการคุยกับนานาซึ่งตอนนั้นด้าก็ยังไม่รู้ว่า อย่างข่าวที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นด้ายังไม่รู้นะหลังจากจบรายการแฉเนี่ยที่นานามีข่าวใหม่ๆรู้สึกน่าจะเป็นวันพุธใช่ไหมคะเช้าวันเสาร์ก็ได้มีการไปที่บ้านนานาเพื่อนก็เล่าความจริงทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นแบบไม่โกหกมีหนี้สินยังไง เป็นหนี้ใครบ้างวิธีการในการแก้ปัญหาของนานาตัดสินใจโดยการที่ไป กู้เงินทำให้ด้าตกใจนานาก็มีการขอโทษแล้วที่ผ่านมาระหว่างปีกว่าๆเนี่ยที่นานาเขามีปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยปี2ปีเนี้ยเราเข้าใจคนละแบบ กับความเป็นจริงทำให้เราอ่ะไม่เคยรู้ระแคะระคายเรื่องนี้เลยแล้วยังพูดกันเล่นๆเลยบอกว่า ใครจะให้นานาได้ยืมตังค์300-400 ล้านเลยประมาณเนี้ยเราพูดเล่นกันมันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนั้นเนี่ยทำไมด้าถึงมั่นใจแล้วก็ออกมาปกป้องเพื่อนได้รู้ความจริงยอมรับว่าตกใจแล้วก็นานาก็เลยออกมาขอโทษด้าซึ่งเราก็ได้มีการเคลียร์ใจกันแล้ว ก็ให้อภัยเพื่อน กับสิ่งที่เพื่อนอาจจะแบบ ไม่อยากไม่กล้าที่จะพูดความจริงกับเราแล้วพี่ด้าจะ unfollow นานาไหมหรือจะแบบ จะทิ้งเพื่อนไหมเสียความรู้สึก กับสิ่งที่นานาทำแต่ความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อน เรารู้สึกว่ามันผูกพัน คือไม่ได้มองนานาเป็นเพื่อนอะด้ามองว่านานาเป็นเหมือนแบบครอบครัวไม่ได้เกลียดนานา แล้วก็ไม่ได้โกรธนานา แต่ยอมรับว่าเสียใจ กับสิ่งที่เพื่อนทำกับเรา แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ด้ารู้สึกตกใจก็คือการตัดสินใจของเพื่อน ว่าทำไมเพื่อนถึงต้องตัดสินใจ ทำแบบนั้นไป มันเหมือนคนอกหัก เพื่อนทำไมถึง ไม่พูดความจริงกับเราตั้งแต่แรก ถามว่าจะทิ้งนานาไหม ก็ มันเป็นเพื่อนกันมาประมาณแบบเกือบ30 ปีทุกคน จะตัดเลยก็ไม่ใช่ แต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ยอมรับว่าสับสน อะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่เพื่อนพูดอ่ะ มันจะเป็นความจริงอีกไหม อันนี้พูดจากความรู้สึกเลยนะทุกคนด้าก็คุยแล้วก็เคลียร์ใจกันทุกอย่าง ซึ่งก็ ให้อภัยกับนานา แล้วก็ อยากจะให้พื้นที่เพื่อนอ่ะ ได้ลุกขึ้นมา ทำมาหากินสิ่งที่นานาทำอยู่กับตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลย ที่ดูถูกความเชื่อใจของเพื่อน แต่ให้อภัย ทุกทีด้าเป็นคนเข้มแข็งกับคอมเมนต์มากเลยนะ ว่าจะไม่ร้องไห้แล้ว ด้าเป็นคนเข้มแข็งกับคอมเมนต์มากเลยเป็นคนแบบเจอดราม่าอะไรอะด้าไม่สะทกสะท้านเลย แต่ยอมรับว่า ครั้งเนี้ย รู้สึกเสียใจถามว่าเห็นใจผู้เสียหายไหมจากคอมเมนต์เห็นใจค่ะ เพราะว่าด้าก็เจอกับการที่ นานาเอาเงินไปใช้แบบผิดวัตถุประสงค์ แต่สำหรับด้าด้ารู้สึกว่าด้าให้เพื่อนอะ มีพื้นที่ในการชดใช้หนี้ด้าละกัน ถามว่าโกรธไหมมีคนถามเยอะว่าจะทิ้งนานาไหม ด้วยความสัมพันธ์อะมันเกือบ30 ปีอะทิ้งได้ไหม มันก็ทิ้งไม่ได้แหละ มันก็รู้จักกัน แต่ว่าถามว่าจะ support นานาไหม อันเนี้ยก็ ยังตอบไม่ได้ ทุกคนยังตอบไม่ได้ เพราะว่า จิตใจตอนนี้ก็ยอมรับว่ามันเหมือนคนอกหัก เธอเข้าใจใช่ปะทุกคน เหมือนเราไว้ใจใครสักคนหนึ่งอะแล้วก็สิ่งที่เรารับรู้มามันไม่ใช่ความจริงเลย ก็ตกใจ อะมันต้องอาศัยระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่ก็ถามว่าเราจะไปทำร้ายเพื่อนเลยไหม ก็ไม่ใช่ อยากให้เพื่อนอะรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำแล้วก็ผลที่ตามมา แล้วก็ตั้งใจในการชดใช้หนี้ที่เกิดขึ้น แบบถูกต้อง นานา คนเดิม นานาที่เป็นเพื่อนกันสมัยเด็กๆกลับมา